สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมา สอนวิธีการ ปิดรับ ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ จากเว็บหรือว่าจากแอป ที่ส่งมายังบัญชี Gmail ของเรานะครับ โดยที่เราสามารถ ตั้งค่าการปิดรับนะครับ ได้โดยการใช้แอป Gmail บนมือถือนะครับผม เปิดแอป Gmail ขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้คือจะเป็น บัญชี Gmail ของผมนะครับ ซึ่งจะมี ข้อความนะครับส่งเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นจาก Facebook จาก YouTube นะครับ แล้วก็จาก เว็บ หรือแอปต่างๆนะครับ ของผมนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น ข้อมูลข่าวสารนะครับ ที่ส่งมาจาก เว็บ Bitcoin นะครับ เพราะว่า เมื่อปีที่แล้วนะครับ ผมก็ได้สมัครทำ Bitcoin นะครับ แต่ตอนนี้ก็เลิกทำไปแล้วนะครับ ข้อมูลข่าวสารจากทางเว็บนะครับ ก็ยังส่งเข้ามายังบัญชี Gmail ของผม อยู่เรื่อยๆนะครับผม ซึ่งบางทีผมก็รู้สึกว่ามันรกตานะครับ มัน ส่งมาบ่อยจนเกินไปนะครับ วิธีการปิดรับ ข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเว็บไซต์หรือว่าจาก แอปพลิเคชันนะครับ บางแอปนะครับที่ส่งมายังบัญชี Gmail ของเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการปิด การรับข้อมูลนะครับ ให้เราเลือกไปที่ ข้อความของเว็บนั้นๆนะครับ ตัวอย่างเช่น เป็นของ Bitcoin นะครับ Crypto Mining Farm นะครับ ผมก็จิ้มเข้าไปนะครับ ตรง ข้อความของเว็บนั้นๆนะครับ แล้วก็ ให้เพื่อนๆจิ้มไปที่จุด3จุดนะครับ จะอยู่ตรงมุมบนขวา แล้วเลือกที่ คำว่าปิดรับนะครับ เมื่อเรากดปิดรับเสร็จแล้วนะครับผม นับจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ข้อมูลข่าวสารจากเว็บนี้นะครับ ก็จะ ไม่สามารถส่งมายังบัญชี Gmail ของเราได้นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของ เพิ่มพื้นที่ข้อในแอป ในบัญชี Gmail ของเรานะครับ แล้วก็ ผมว่า บัญชีของผมก็ดูคลีนขึ้นนะครับ ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหานี้นะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผม เพื่อนๆอย่าลืมติดตาม ชมคลิปของผมในคลิปต่อๆไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ